สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีมาที่สวนนะคะ แล้วก็ด้านหลังที่เห็นอยู่ก็เป็นโคกหนองนาพี่ตีนะคะ ตรงจุดที่เห็นอยู่นี้ก็คือเขาเรียกว่าโคกนะคะ ก็มีการถมปรับที่ให้สูงกว่า กว่าเพื่อนในพื้นที่ของโคกหนองนานะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีจะพามารู้จักสมุนไพรเป็นพืชเป็นวัชพืชล้มลุกนะคะ ซึ่งมีอายุเป็นเป็นปีเลยนะคะ พืชชนิดนี้เป็นพืชที่ชื่อแปลกนะคะ ชื่อว่า ลูกเขยตายแม่ยายทำศพหรือลูกเขยตายแม่ยายปกนะคะ เป็นชื่อที่แปลกนะคะ เพราะว่า เมื่อสมัยโบราณเนี่ย มีความเชื่อนะคะเล่ากันมาว่าเมื่อสมัยโบราณเนี่ย สมุนไพรชนิดนี้นะคะ หลังจากที่ลูกเขยตายเนี่ยแม่ยายก็เอาพืชชนิดนี้ไป คุมศพนะคะ คุมศพไว้นะคะ ซึ่งเป็นชื่อที่ไม่มงคลเขาก็เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น หญ้ายางนะคะ แล้วก็ เมื่อก่อนก็จะนำไปใช้ในพิธีด้วยนะคะ แต่ว่าปัจจุบันได้ล้มเลิกไปแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นชื่อที่ไม่เป็นมงคลนะคะ หญ้ายางนะคะ ที่เราเห็นอยู่นี่นะคะ เขาเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณหลายอย่างเลยนะคะ หลายคนก็ อาจจะเคยเห็นนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำเกษตรอยู่สวนนะคะ อยู่ไร่นะคะ น่าจะเคยเห็นกันอยู่ แล้วก็อาจจะมีการตัดหรือว่าถากถางทิ้งไปเลยนะคะ วันนี้นะคะพี่ตีจะพามารู้จักให้มากขึ้นนะคะ เขาเป็นวัชพืชแล้วก็เป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ประโยชน์ของเขานะคะ ที่เด่นชัดเลยก็คือ ใครมีอาการท้องผูกนะคะ สามารถช่วยได้นะคะ เป็นยาระบายอ่อนๆนะคะ ที่สำคัญยอดอ่อนนะคะ สามารถนำมาทานได้นะคะ ช่วงซึ่งบริเวณที่พี่ตีนั่งอยู่นี้นะคะ มีเยอะมากๆนะคะ ต้นเล็กๆนะคะ มันน่าจะเกิดจากเมล็ดของเขาเมื่อแก่แล้วนะคะ อย่างนี้ก็คือเป็นดอกของเขาอยู่นะคะ เมื่อแก่แล้วเนี่ยเขาก็จะร่วงโรยตามพื้นนะคะ แล้วเขาก็ เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ และอีกหน่อยบริเวณนี้ก็จะโดนถากถางทิ้งเช่นกันนะคะ เพราะว่าบริเวณนี้พี่ตีก็ได้ปลูกต้นไม้ผลไม้ทิ้งไว้นะคะ ก็จะ ทำให้ที่บ้านนะคะ ช่วยกันตัดทิ้งเลยนะคะ แต่ว่า พี่ตีได้หาข้อมูลเพิ่มเข้ามานะคะ จริงๆเขามีสรรพคุณสมุนไพรหลายอย่างมากๆนะคะ นอกจากจะช่วยในเรื่องของอาการท้องผูกนะคะ ยังเป็นยาระบายอ่อนๆที่ดีด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ยอดอ่อนสามารถทานได้ค่ะ สามารถทานได้นะคะ ช่วย วิธีวิธีทานนะคะ ก็คือเอายอดอ่อนเนี่ยมาลวกก่อนนะคะ แล้วก็ใช้ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้จิ้มกินกับน้ำพริกได้นะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะพูดในเรื่องของสรรพคุณแล้วก็ประโยชน์ให้มากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะพาเดินดูบริเวณรอบก่อน แล้วก็จะเล่าในเรื่องของสรรพคุณไปด้วยละกันนะคะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะที่เห็นอยู่นี่ก็คือ หญ้ายางนะคะ ซึ่งมีต้นเล็กๆเกิดขึ้นเยอะมากๆนะคะ ยอดอ่อนสามารถทานได้นะคะ แต่ว่าพี่ตีก็ยังไม่เคยทานนะ ก็ตามที่ได้หาข้อมูลเพิ่มเข้ามานะคะ หญ้ายางสามารถทานได้นะคะ หญ้ายางเป็นวัชพืชที่ มีถิ่นกำเนิดเดิมอยู่ที่แถบอเมริกากลางนะคะ สามารถพบได้ทั่วไปในแอฟริกาเขตร้อนค่ะ พบได้ในที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ สี่ร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรเลยนะคะ หญ้ายางเป็นพืชที่มีประโยชน์ด้านสมุนไพรหลายด้านค่ะ ลำต้นจะตรงนะคะ เปลือกของลำต้นจะเป็นสีเขียวนะคะ ผิวเรียบนะคะ เมื่อหักแล้วจะมียางเป็นสีขาวขุ่นนะคะ พี่ตีจะทำการหักให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ยางของเขาก็จะค่อยๆไหลออกมานะคะ เป็นยางสีขาวขุ่นเลยนะคะ ลักษณะคล้ายๆกับสีของน้ำนมเลยนะคะ หญ้ายางนะคะ พี่ตีจะพูดในเรื่องของสรรพคุณแล้วก็ประโยชน์เท่าที่ทราบนะคะ นอกจากจะช่วยในเรื่องของแก้อาการท้องผูกแล้วนะคะ ยังมีส่วนช่วยในเรื่องของแก้อาการกระทุ้งพิษ ช่วยแก้พิษฝีภายในนะคะ ส่วนอีกข้อมูลระบุว่าใช้เปลือกลำต้นในการรักษาฝีภายนอกและฝีภายในได้ด้วยค่ะ ช่วยแก้พิษนาคราชค่ะ ช่วยขับน้ำนมของสตรีได้นะคะ สรรพคุณก็ยังมีอีกเยอะนะคะ พี่ตี จะทิ้งข้อมูลไว้ใต้คลิปวิดีโอเพิ่มเข้าไปให้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ตีก็พาน้องๆเพื่อนๆเข้ามา รู้จักสมุนไพรที่ชื่อว่าหญ้ายางหรือลูกเขยตายแม่ยายทำศพนะคะ เป็นชื่อที่แปลกนะคะ จริงๆแล้วนะคะหญ้ายางเขายังมีประโยชน์และก็สรรพคุณในด้านสมุนไพรด้วยนะคะ ข้อควรระวังนะคะหญ้ายางนะคะ บางคนก็อาจจะเกิดอาการแพ้ได้นะคะ ถ้าไม่เคยสัมผัสหรือไม่เคย ได้จับอยู่บ่อยๆเหมือนที่พี่ตีจับอยู่นี้นะคะอาจทำให้เกิดอาการคันแล้วก็แพ้นะคะก็ควรที่จะระวังนะคะและที่สำคัญนะคะสมุนไพรตัวใดก็ตามนะคะถ้าเรายังไม่เคยลองหรือยังไม่เคยสัมผัสก็อย่าเพิ่งนำไปใช้เองโดยตรงนะคะควรที่จะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือสอบถามผู้ที่มีความรู้อีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะนำไปใช้จริงนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะพี่ตีก็ฝากให้กดติดตามค่ะกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่พี่ตีจะอัปโหลดให้ดูอยู่เรื่อยๆขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ